สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้นะคะ อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้สรุปเรื่องราวข่าวสารแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันค่ะ แล้วก็ข่าวแรกของเราวันนี้ไปที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังเข้มข้นกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะทีมเจ้าภาพอย่างเยอรมนีค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ เยอรมนีค่ะ ลงเล่นในรอบ สิบหก ทีมนะคะ ในการเจอกันกับเดนมาร์ก แล้วก็ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ ทางด้านของเจ้าภาพอย่างเยอรมนีนะคะ สามารถเอาชนะเดนมาร์กไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ โดยได้ประตูนะคะมาจากคายฮาวเวตนะคะที่ซัดประตูแรกให้กับเยอรมนีขึ้นนำเดนมาร์ก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ได้ประตูปิดกล่องค่ะมาจากมูเซล่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่ามันมีเกมที่จะต้องหยุดชั่วคราวนะคะ เนื่องจากว่าโอ้โหพายุเข้านะคะ ฟ้าผ่าก็เรียกได้ว่ามาครบกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แต่สุดท้ายนะคะก็สามารถกลับมาแข่งอะไรกันได้ตามปกติค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของทีมชาติอังกฤษกันหน่อยนะคะ ก่อนเกมค่ะต้องบอกว่าอังกฤษนะคะ เจอกับความที่รู้สึกว่าอาจจะหนักหน่วงใจนิดนึง เพราะว่าคีเรนทริปเปียร์ค่ะ ได้รับบาดเจ็บนะคะ จนที่ข่าวออกมาว่าไม่รู้ว่าจะสามารถลงเล่นได้ไหมจะฟิตพอหรือเปล่าค่ะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ต้องบอกว่าข่าวยืนยันออกมาค่ะ ว่าเมื่อวานนะคะ มีภาพการฝึกซ้อมออกมาแล้วก็ มีภาพของเครียนทริปเปียร์ค่ะ ออกมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะคะ แล้วก็ว่ากันว่าเครียนทริปเปียร์ค่ะ น่าจะฟิตพอที่จะลงเจอกับสโลวาเกียในคืนนี้เวลา ห้าทุ่มค่ะ แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ไม่พร้อมจริงนะคะ ทางด้านของโจโกเมสเองก็พร้อม standby ลงเล่นในตำแหน่งนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของแอนโทนีกอร์ดอนกันหน่อยค่ะ หนุ่มสัญชาติอังกฤษค่ะที่ล่าสุดนะคะ อยู่ๆก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลค่ะ ทางด้านของโฮปนะคะ นักข่าวสายนิวคาสเซิลเนี่ยตัวพ่อเลยนะคะ tier หนึ่งของเดลิเมลค่ะ ได้มีการรายงานออกมานะคะ ผ่านเดลิเมลว่าทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะ เตรียมที่จะปล่อยแอนโทนีกอร์ดอนให้กับหงแดงลิเวอร์พูลภายในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงเรื่องของกฎการเงินค่ะ เนื่องจากว่าพวกเขานะคะอาจจะถูกจับในเรื่องของ financial fair play ถ้าหากว่าไม่มีการขายนักเตะที่มีมูลค่าสูงออกนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าหลายๆคนนะคะ ไปดูข่าวมันก็จะมีข่าวว่าเออแบบเนี่ยมันมีข่าวว่าดีลล่มนู่นนั่นนี่รวมถึงเดวิดลินเนี่ยก็ได้มีการรายงานออกมานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเดวิดลินเนี่ยเป็นนักข่าวสายหงแดงเขาก็ได้มีการรายงานออกมาว่าเนี่ยลิเวอร์พูลค่ะก็สนใจจริงนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่คืบหน้า เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างเข้ามาใน option การขายนี้ นั่นก็คือว่าทางด้านของนิวคาสเซิลค่ะ ต้องการให้ลิเวอร์พูลนะคะ เพิ่มทางด้านของจาเรลคอนซาเข้ามาในดีลอ่าก็เรียกได้ว่าพร้อมขายแหละ ขายแอนโทนีให้แต่มีข้อแม้ว่านอกจากจะมีเรื่องเงินแล้วยังมีเรื่องของดีลพ่วงด้วยนั่นก็คือดีลของจาเรลคอนซาค่ะ แต่ทีนี้ค่ะหงแดงลิเวอร์พูลค่ะก็เลยมองนะคะว่าเนี่ยจาเรลคอนซา ยังคงดูจะเป็นนักเตะที่มีอนาคตนะคะกับทีมชาติอังกฤษเนาะซึ่งต้องบอกว่าเขาค่ะอายุน้อยด้วยนะคะเป็นนักเตะสัญชาติเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษหรือ homegrown นั่นเองนะคะก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมองว่าลิเวอร์พูลยังไม่อยากจะเสียจาเรลคอนซาไปนั่นก็เลยทำให้ดีลนี้หยุดชะงักลงนะคะแต่ทางด้านของโฮปค่ะซึ่งเป็นนักข่าวสายนิวคาสเซิลนะคะเขาก็ได้มีการบอกค่ะว่าจริงๆแล้วดีลนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองนะคะรวมถึงว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปในรูปแบบใหม่นะคะแต่ไม่ใช่การพ่วงจาเรลคอนซาแน่นอนนะคะ รวมถึงค่ะทางนิวคาสเซิลค่ะตอนนี้นะคะพวกเขายังไงก็คงอยากจะต้องการปล่อยนักเตะออกจากทีมอยู่แล้วเนื่องจากว่าพวกเขานะคะเสี่ยงที่โดนกฎ Financial Fair Play เล่นงานนั่นเองนะคะก็เลยต้องมารอดูว่าเนี่ยดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยจะเกิดขึ้นไหมแต่ที่แน่ค่ะลิเวอร์พูลค่ะให้ความสนใจแอนโทนีกอร์ดอนจริงๆนะคะแต่ที่มันทำให้ดีลมันหยุดชะงักลงหรือดีลมันไม่คืบหน้าลงเนี่ยก็เพราะว่ามีเรื่องของจาเรลคอนซาพ่วงเข้ามาในดีลนั่นเองค่ะข่าวต่อไปค่ะต้องบอกว่ายังคงอยู่ที่เรื่องของนิวคาสเซิลอยู่นะคะอย่างที่ติ๊กบอกไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลนะคะเสี่ยงที่จะโดนทางด้านของพรีเมียร์ลีกค่ะเล่นในเรื่องของกฎ Financial Fair Play เพราะว่าจะต้องมีการส่งงบนะคะให้กับพรีเมียร์ลีกในวันจันทร์นี้นะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าดีลนี้ดูเหมือนว่าจะ Official เอ้ยไม่ใช่สิคาดว่าจะแบบ here we go แล้วนะคะเอ่อคาดว่าใกล้จะจบแล้วซึ่งคาดว่าอาจจะจบก่อนวันจันทร์นี้นะคะซึ่งนั่นก็คือดีลของยานคูบามินเตค่ะนักเตะค่ะวัยสิบเก้าปีนะคะจากนิวคาสเซิลค่ะที่ตอนแรกเนี่ยก็ตกเป็นเป้าการให้ความสนใจหลายทีมนะคะหนึ่งในนั้นคือไบรตันค่ะล่าสุดนะคะข่าวได้มีการรายงานออกมาค่ะว่าตอนนี้นะคะ ยานคูบามินเตค่ะตกลงย้ายไปร่วมทีมไบรตันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็คาดว่ามันน่าจะมีการเซ็นสัญญากันค่ะให้จบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะส่วนค่าตัวค่ะก็อยู่ประมาณที่ สามสิบสาม ล้านปอนด์ด้วยกันค่ะและนี่คือเรื่องราวกระแสต่างประเทศที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวไหนฝากติดตามกระแสต่างประเทศด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย